ครับก็กราบสวัสดีครับวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ผมเอาผึ้ง รังที่เห็นไว้ที่ผมไม่ขึ้นวันนั้นนะครับนู่นครับข้างหลังผมครับนู่น ดำๆนู่นครับ แต่ดูรังกันนะครับไม่รู้จะมีหัวหน้าไหมครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกหาหลายวันครับ ครับเดี๋ยวชมรังครับรังมันครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไรหรอกครับนี่ ครับมันย้อนแสงครับ เดี๋ยวขึ้นไปรุ่นกันข้างบนครับ ครับก็กราบสวัสดีมันต้นครับถึงรังแล้วครับ เกือบล่างครับถอด แต่ว่าน้ำปิดตาอยู่ครับเดี๋ยวดูรังนะครับ ครับรังมันครับ โอเคครับ สวยครับ พอได้อยู่ครับหัวน้ำโอเคครับหาที่ตั้งกล้องครับ โอเคครับได้แค่นี้ครับ มันไม่มีกิ่งครับ ครับตัดครับ หวังไหมครับ น้ำหยอดลังก็มีนะครับแต่ผมไม่เอาผมจะไว้ให้มันกินครับ โอเคครับนี่ครับ พอได้อยู่ครับ ครับเรียบร้อยครับ ลงครับ ครับ ลงมาถึงปืนเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ไม่เยอะแล้วครับ ลังก็ไม่ได้ครับ เขาถอดหมดแล้วครับ เขาไม่ใส่ต่อครับ เหมือนเขาจะรอย่าอย่างเดียวแหละครับ แต่ก็ได้น้ำหวานมานิดหน่อยครับ ประมาณครึ่งขวดครับ โอเคครับ หาต่อครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ เจอกันใหม่ล่างนาครับ สวัสดีครับ